สวัสดีค่ะ พบกับน้ำเช่นเคยทางช่องสถานีรถบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำก็มีรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้เป็นตัว โฟร์ wheel มารีวิวให้พี่ๆได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะคะสำหรับคันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ Isuzu D-Max V-Cross นะคะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะตัวท็อปเลยสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ มาพร้อมดีไซน์โฉมหัวกระสุนนะคะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมหล่อๆเลยนะคะตัดด้วยโลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดงด้านล่างเป็น Super Daylight นะคะตัวนี้สำหรับในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะลูกแก้วด้านในแล้วก็โคมด้านในจะเป็นแบบรมดำด้วยคันนี้สีบางเดิมโรงงานนะคะเป็นสีขาวมุกนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวกระจกนะคะมีไฟเลี้ยวในตัวสามารถพับและปรับไฟฟ้าได้เป็นแบบโครเมียมติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยด้านบนนะคะมีในส่วนของตัวแหลกหลังราวหลังคานะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะคะล้อแม็กเป็นตัวหยดน้ำนะคะขอบสิบหกนะคะตัวนี้ แล้วก็รายละเอียดความเดิมของตัวรถนะคะอันนี้คือโช้คเดิมนะคะซุ้มล้อเดิมๆเลย ให้ดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะคะพี่ๆท่านไหนหาอยู่แนะนำดูให้จบเพราะว่าเดี๋ยวน้ำพาดูแบบทุกซอกทุกมุมไม่กักแน่นอนนะคะ ด้านนอกนะคะจะเป็นแบบโครเมียมมือจับนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกัน สำหรับภายในของ V-Cross คันนี้จะเป็นสีดำนะคะนี่ให้ดูรายละเอียดนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวถังตรงประตูก่อนเลยเม็ดอาร์คต่างๆก็กลมคมชัดนี่ให้ดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะซีลต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะมีเซ็นทรัลล็อกขึ้นลงใช้งานได้ปกติ ในส่วนของตัวซอกตะเข็บต่างๆก็น็อตเดิมซอกเดิมไม่มีขยับไม่มีการไขของหัวน็อตนะคะ พี่ๆได้เลยนะคะสำหรับคันนี้คือได้รถแบบเดิมๆนะคะน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับรับประกันนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะคะมาร์คสีทุกอย่างอยู่ครบ กระจกนะคะอย่างที่บอกพับและปรับไฟฟ้าได้นะคะตัวนี้ พวงมาลัยนะคะจะเป็นหุ้มหนังดำนะคะสามก้านมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายได้มีแอร์แบ็กนะคะเดี๋ยวน้ำให้ดูเลขไมล์กันด้วยเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะ รายละเอียดภายในต้องบอกเลยว่าสภาพยังสวยอยู่เลยนะคะตัวจอเป็นจอเดิมโรงงานนะคะ รายละเอียดภายในยังกิฟอยู่เลยนะคะแล้วก็ตัวแอร์จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะแล้วก็สามารถหมุนปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการได้เลยแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนแค่หัวเกียร์มาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเปลี่ยนเกียร์โฟร์นะคะเป็นแบบไฟฟ้า ตัวนี้เป็นเกียร์ Tiptronic นะคะเล่นบวกลบได้นะคะ ภายในตัวเบาะจะเป็นเบาะเดิมโรงงานเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะอันนี้คือสภาพเบาะเดิมโรงงานเลยนะคะก็อาจมีริ้วรอยบ้างนะคะเนื่องด้วยอายุการใช้งานปรับไฟฟ้าได้นะคะตัวนี้สะดวกสบาย ราคานะคะเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะตัวนี้ ตัวถังนะคะน็อตไม่ขยับแล้วก็ปั๊มโรงงานชัดเจนสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบหมด นี่ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ ทุกจุดของรายละเอียดตัวรถ สภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เหลี่ยมสันก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ห้องโดยสารด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงาน ภายในทำความสะอาดทำสปาให้แล้วเบื้องต้นนะคะสำหรับคันนี้ สภาพดีเลยสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็เพดานสภาพยังสมบูรณ์ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันบ้างนะคะ อันนี้คือซอกกระบะนะคะ ดูเม็ดอาร์คกลมคมชัดซีลต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ได้รถสีขาวด้วยนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ แชสซีไม่มีผุนะคะ แล้วก็ด้านข้างจะมีโลโก้ สี่คูณสี่ นะคะ สติกเกอร์ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีกันชนเหล็กนะคะ นี่ ด้านท้ายเป็นกันชนเหล็กให้เรียบร้อย มีกล้องถอยหลังนะคะ มีกล้องถอยหลังให้พร้อมนะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ สเปคเดิมๆจากโรงงาน ด้านล่างมียางอะไหล่ให้พร้อม ช่วงล่างมีอ่ากันโคลงนะคะ สเปซอาร์มนะคะ สำหรับคันนี้ติดตั้งกันโคลงมาแล้วเรียบร้อย ช่วงล่างไม่มีผุนะคะ สภาพสมบูรณ์ ซอกต่างๆ เม็ดอาร์คคมชัด ซีลต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน นี่ดูทั้งสองด้านเลยนะคะ เม็ดอาร์คกลมคมชัด เดี๋ยวเรามาดูแม็กไลเนอร์ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะคะ เนื่องด้วยอายุการใช้งานนะคะ แต่ก็ไม่มีการบรรทุกหนักมาแน่นอน ท้ายนะคะ ก็ท้ายเดิมดูเม็ดอาร์คกลมคมชัด น็อตไม่มีการไข ไม่มีการขยับ ซอกต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามน้ำได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ นี่ ย้ำราคา ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สำหรับคันนี้ สภาพเหลี่ยมสันต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ น่าใช้งานมากๆนะคะ ใครที่ชอบเดินทางนะคะ เอาไว้เข้าสวนนะคะ ขึ้นเขาสะดวกเลยนะคะ ขับสี่ นี่ ซอกอีกด้านหนึ่งก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน เม็ดอาร์ค ซีลต่างๆ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวถังฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ ให้พี่ๆได้ดูเลยว่าน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับทั้งสองฝั่งจริงๆ ปั๊มโรงงานก็อยู่ครบชัดเจน ภายในก็ยังสวย ซอกด้านหน้าน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับ ซอกเดิม ซีลเดิม มาร์คสีทุกอย่างสมบูรณ์นะคะ นี่สภาพเดิมๆจากโรงงานเลย ภายในยังสวยนะคะ หาอยู่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ หรือไม่มั่นใจมาลองชมลองขับตัวจริงได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำพาพี่ๆไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องของเขากันบ้าง สำหรับห้องเครื่องคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นตัว Common Rail นะคะ เป็นตัวอ่า วี จี เอส Turbo นะคะสำหรับคันนี้ สตาร์ทรถให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย ด้านหน้าน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับ แล้วก็มาร์กสีก็ยังมีให้พี่ๆได้เห็นชัดเจน คานเดิมหม้อน้ำเดิมนะคะ สติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ น็อตคานไม่มีการไขไม่มีการขยับเม็ดอาร์คกลมคมชัด ซอกเดิม ปั๊มเดิมอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คกลมคมชัด คันนี้มีระบบ เอ บี เอส นะคะ ซูมให้ดูด้านใน ซอกด้านในดูซีลต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ น็อตด้านในไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะ มีการขยับในส่วนของตัวฝากระโปรงมานะคะ เพราะว่าเก็บในส่วนของตัวรายละเอียดสะเก็ดหินนะคะ เพราะว่ารถมือสองผ่านการใช้งานมีอ่าเป็นเรื่องปกติเลยรอยสะเก็ดหิน แต่นี่น้ำจิกให้ดูเลยนะคะ แต่ได้ฝากระโปรงเดิมนะคะ จิกปุ๊บจะเป็นรอยเลยนะคะ อันนี้ก็เม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ อันนี้ฝากระโปรงเดิมนะคะ แต่อันนี้น้ำแจ้งกันตามตรงว่ามีการอ่าถอดทำสีนะคะ ในส่วนของตัวสะเก็ดหิน แต่ให้พี่ๆได้ดูเลยว่ามันไม่มีการชนมานะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวจิกให้ดูนะคะ นี่เป็นรอยนะคะ อันนี้ได้ฝากระโปรงเดิมนะคะ จิกไปต้องเป็นรอย แต่ให้พี่ๆได้ดูนะคะ ว่ามันไม่มีชนนะคะ เพราะว่าน็อตในส่วนอื่นๆก็ไม่มีขยับไม่มีการไข นี่ ปั๊มโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบ แผ่นเพจโรงงานนะคะ ดูน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ หน้าหลังเดิมนะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์ปกตินะคะ ใช้งานปกติ มาร์กสีตามจุดต่างๆ ก็มีให้เห็นชัดเจนนะคะ อันนี้สายพานอาจจะมีหย่อนนิดนึง เดี๋ยวต้องปรับนะคะ อันนี้แจ้งกันตามตรงเนาะ อย่างที่บอกเลยว่าพี่ๆที่ไหนที่ติดตามน้ำอยู่จะรู้เลยว่าน้ำถ่ายแบบชัดเจนนะคะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อน้ำมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลย ยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้นะคะ ให้น้ำด้วย ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะ